นักแสดงดัง Jonathan Majors ถูกจับกุมข้อหาทำร้ายร่างกาย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วงสายๆ ตามเวลาสหรัฐ นักแสดงหนุ่ม Jonathan Majors ถูกตำรวจควบคุมตัวด้วยข้อหาพยายามรัดคอ ทำร้ายร่างกาย และล่วงละเมิดทางเพศหญิงวัย 30 ปี จากการที่ทั้งคู่มีข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว โดยฝั่งหญิงสาวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ศีรษะกับคอ และถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้เมเจอร์สได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้ว และล่าสุดเขาได้รวบรวมหลักฐานเพื่อส่งยื่นพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง นอกจากนั้นทางตำรวจยังกล่าวเพิ่มเติมถึงคู่กรณีว่าหลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาล จึงได้ทราบว่าเธอมีอาการผิดปกติทางอารมณ์ ซึ่งเมื่อดูจากสถานการณ์โดยรวม ถ้าหลักฐานของเมเจอร์สได้รับการพิจารณาจากศาลเขาน่าจะหลุดจากข้อกล่าวหาได้ในอีกไม่นาน Jonathan Majors เป็นนักแสดงที่กำลังมีกระแสจาก Creed 3 รวมไปถึงบทตัวร้าย phase ใหม่ในจักรวาล Marvel อย่าง Kang the Conqueror ถึงสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลาย แต่ก็ยังต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องนี้จะจบยังไง Jimin ฉายเดี่ยวเปิดตัวโซโล่อัลบั้ม Face ในสหรัฐอเมริกา ปล่อยออกมาแล้วกับอัลบั้ม Face โซโล่อัลบั้มแรกของ Jimin วง BTS พร้อมเพลง title แนว Synth Pop ฟังสบาย พาให้ทุกคนโยกตามกับ Like Crazy ซึ่งรอบนี้มากับ Records ใหม่ เพราะว่า MV เพลงปล่อยออกมายังไม่ถึง 30 นาที ก็กวาดยอดคนดูไปเกินล้านวิวเรียบร้อยแล้วค่ะ งานนี้ไม่ใช่แค่โปรโมทในประเทศเท่านั้น แต่ Jimin ยังเดินทางไปโปรโมทอัลบั้มไกลถึงสหรัฐอเมริกา ในรายการทอล์กโชว์ที่โด่งดังอันดับต้นๆ อย่าง The Tonight Show Starring Jimmy Fallon พร้อมโชว์ Stage Like Crazy เวอร์ชันภาษาอังกฤษแบบสดๆ ครั้งแรกจนเรียกเสียงกรี๊ดจากผู้ชมในห้องส่งและอาร์มี่ทั่วโลก ถึงจะไม่มีเหล่า member อยู่ด้วยแบบครั้งก่อนๆ แต่การเดินสายโปรโมทฉายเดี่ยวครั้งนี้ ก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของ Jimin ได้เป็นอย่างดี ใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงในอัลบั้ม Face ตอนนี้สามารถไปหาฟังกันได้แล้วในทุกๆ streaming platform ค่ะ เจฟ ซาเตอร์จัดเต็มคอนเสิร์ตเดี่ยวสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกในไทย ผ่านไปแล้วกับคอนเสิร์ตเดี่ยวสุดยิ่งใหญ่ Jeff Satur Live on Saturn First Solo Concert in Bangkok ณ Royal Paragon Hall เมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเหล่าคุณวันเสาร์ก็มารอให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามตั้งแต่หัววันเลยค่ะ คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกตั้งแต่อยู่ในวงการมา 10 ปีทั้งที เจฟก็เลยโชว์พลังเสียงและ performance อันทรงพลัง ผ่านทั้งเพลงเก่าและเพลงใหม่ที่ขนมาให้แฟนๆ แบบจัดเต็ม นอกจากนั้นยังมีแขกรับเชิญพิเศษอย่างหนุ่มเสียงทองโจอี้ภูวสิทธิ์ที่ขึ้นมาประชันโซโล่พิณกับเจฟแล้วร่วมร้องเพลงโชว์พลังเสียง จนทำเอาแฟนๆ ขนลุกเลย แถมยังได้ศิลปินสาวมากความสามารถอย่างบิลลี่มาร่วมจอยบนเวทีด้วย เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ประทับใจแถมหูเคลือบทองกลับบ้านไปตามๆกัน ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเจฟ และเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพทางด้านดนตรีของหนุ่มคนนี้ได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ และนี่คือทั้งหมดของกระแสบันเทิงโลกวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วน้ำขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ทำความรู้จักพระนางจากดุจดวงดาวพร่างพราวราวประกายรัก The Starry Love เริ่มต้นกันที่นางเอกสุดน่ารักหลีหลันตีเธอคนนี้มีผลงานตั้งแต่วัยเด็ก ซีรีส์เรื่องแรกของเธอคือ Love Who You Lost To และยังได้รับรางวัลนักแสดงเด็กยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ Young Chess King อีกด้วย เรียกได้ว่าออร่านักแสดงของเธอนั้นเฉิดฉายนับตั้งแต่นั้นมา และหลีหลันตีก็มีผลงานโด่งดังหลายเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Dreaming Back to the Qing Dynasty Don't Disturb My Study Going to Your Heart แล้วเรื่องล่าสุด The Starry Love ที่มาพร้อมกับบทบาทของเย่ฐาน องค์หญิงแห่งดินแดนมนุษย์ ในเรื่องนี้เธอเล่นได้เป็นธรรมชาติจนต้องชื่นชมเลยค่ะ มาถึงพระเอกของเรากันบ้างค่ะ อย่างเฉินซิงชวีหนุ่มคนนี้ก็เป็นนักแสดงมาตั้งแต่วัยเด็กเช่นเดียวกัน โดยทักษะที่เขาสะสมมาตั้งแต่เล็กทำให้เขาได้มีโอกาสแสดงในซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Legend of the Condor Heroes 2017 ส่วนซีรีส์ที่ทำให้เขาโด่งดังและเป็นที่รู้จักอย่างมากคือ Goodbye My Princess เขาคนนี้ยังได้ฝากผลงานที่พลาดไม่ได้อีกมากมายนะคะ อาทิเช่น The Glory of Youth Fall in Love และล่าสุดเขากลับมาพร้อมกับบทบาทเศร้าเตียนโยชิน โอรสคนโตของเงือกเซียน ผู้ปกครองดินแดนสวรรค์ ได้รู้จักกับคู่พระนางกันไปบ้างแล้วนะคะ ฝีมือการแสดงของทั้งคู่เนี่ยน่าติดตามมากจริงๆ แฟนๆ สามารถรับชมดุจดวงดาวพร่างพราวราวประกายรัก The Starry Love ภาคไทยซับไทยได้แล้ววันนี้ทาง Monomax เท่านั้นค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ